ที่น่าสนใจมากๆมาให้ชมกัน เราจะเห็นว่า ภาพมือนี้เป็น เด็กสาวนะฮะตรงเนินอังคารในจะเห็นเส้นตัดยิบยับเลย ตัดโอ้เป็นสิบสิบเส้นเลย ถ้าทายเส้นหนึ่ง10 บาทนี่รับเละ ภาพมือซ้ายนะเสียหายชำรุดมากว่างั้นนะ ทีนี้เรามาดูภาพมือขวาจะเป็นไปได้ไหมก็ ต่างกันเลยครับขวากับซ้ายฟ้ากับดินเลยแต่ เรียกว่า เส้นตัดอังคารในที่จากมือซ้ายมือภาพมือขวาไม่มีแต่ภาพมือขวาจะมีเส้นสมองที่สูงกว่าเส้นชีวิตอย่างที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วว่าเป็นคนดื้อด้าน นะก็เป็นข้อเสียของมือขวาและที่มือขวาตรงเส้นใจ รูปเกาะ ใต้ นิ้วนางเกาะเบ้อเร่อเลยยาวอาทิตย์ก็เหมือนกันอันนี้ก็บ่งบอกถึงว่าเด็กคนนี้จะมีเรื่องปัญหาเรื่องความรักกินใจไม่จบสิ้นเพราะมันอยู่ที่เส้นใจ ก็ถือว่ากระทบอยู่เรื่อยว่างั้นนะ ทีนี้มาดูมือซ้ายเส้นตัดอย่างนี้ในตำรา ทั่วไปก็ถือว่าเป็นอุปสรรคมาก อุปสรรคมากมาย ในการดำเนินชีวิตแต่ต้นวัยเลย จะรู้ได้ไงว่าต้นวัยก็ต้นเส้นชีวิต ลงมาแค่ครึ่งเซนเซนหนึ่งก็ตัดยาบออกไปถึงกลางเส้นเรียกว่าวิถีชีวิตของเขานี่จะเหนื่อยยากตั้งแต่เด็กสาวไปจนถึงอายุ30นะครับ ภาพมือนี้นะต้นเส้นชีวิตถ้าเป็นเกาะแบบนี้แล้วก็มีรูปเกาะชัดอย่างนี้เห็นไหมฮะผมขยายให้ดูรูปเกาะใหญ่เลย ตรงง่ามมือ เรียกว่าเนินอังคารในเนินอังคารในก็บ่งถึงผู้มีอิทธิพลญาติอย่างนี้ถ้าต้นวัยก็เหมือนกับครอบครัวของเขาพ่อแม่มีเหตุ รูปเกาะอย่างนี้มีเหตุยังไงก็เหมือนกับทะเลาะกันหย่าร้างกันพ่อแม่แยกทางกันว่างั้นนะ นี่แหละครับ เห็นแบบนี้แล้วก็หนาวเส้นตัดเยอะแยะแบบนี้จะไปทายยังไง เรื่องนี้ผมก็เคยเจอตอน ศึกษาลายมือใหม่ๆกับอาจารย์ทวีบอกว่าเส้นตัดเยอะกว่านี้อีก อาจารย์จะทายยังไง ท่านก็บอกเอาเบญจะก็ทายตามปีไปสิทายตามปีช่องปีไป เส้นตัดอย่างนี้ทายปีปีเสียก็เจออุปสรรคใหญ่ ทายตามปีอันนี้ถ้านักเรียนเก่าที่เรียนเรื่องช่องปีไปก็คงจะทราบแต่ถ้าเป็นที่ยังไม่เคยเรียนเลยก็ไม่รู้ทายตามปียังไง ก็ต้องไปศึกษาเอานะครับ ทีนี้เด็กคนนี้อย่างที่บอกเจอแต่อุปสรรค ตามเส้นที่มีอุปสรรคอยู่แล้วในมือซ้ายแต่มือขวาเขาก็เหมือนกับว่ามือขวาเป็นมือที่แก้ไขเปลี่ยนแปลง เป็นไปตามนั้นไหมก็เป็นอยู่แต่ไม่เยอะ เรียกว่าชีวิตเขารอดได้ จากความสามารถของเขาเองมือขวาตัดไม่มากตัดมาถึงอายุช่วง30 35อย่างเนี้ยพอเข้า36ก็ราบรื่นนะ36ก็มีเส้นตั้งที่เส้นชีวิตคุณเห็นไหมเส้นตั้งตัวนี้ที่เพิ่งพูดไปเมื่อวานนี่เส้นตั้งพุ่งขึ้นมาเรียกว่าอายุ36นี่วิถีชีวิตเขาจะเปลี่ยนไปในทางบวกทางดี ดีไปเลย36 37 38ยิ่งมาเส้นนี้ ถ้าเราวัดไปมันก็ตกประมาณ50 50นี่ตัดเส้นนี้ตัดเข้าไปในแนวอาทิตย์ ในแนวอาทิตย์ถ้าพูดถึงตัวนี้เขาจะมีโชคลาภถูกหวยถูก ลอตเตอรี่ใหญ่โตรางวัลที่1 2ใบ3ใบอย่างยุคนี้นะ เรียกว่า พระปัจเจกมาโปรดรวยได้ในวันเดียวก็คือเส้นนี้สรุปแล้วชะตาชีวิตของคนนี้ก็เหมือนกับจะยุ่งยากวุ่นวายในวัยต้น แต่พอผ่านเส้นตัดที่มือขวาไปแล้วเข้า36ที่บอกว่าเส้นเนี้ยมันก็ดีขึ้นไป เรื่อยๆ เรียกว่าบุญเก่ามาสนับสนุนพอ50ก็เส้นโชคลาภไปเลยครับเข้าเส้นนี้อย่างที่บอกเคยเขียนในคมชัดลึกที่ว่าเส้นต่อกันมีโชคมีลาภก็คือเส้นเนี้ยนะตัดขึ้นไปแล้วก็ไปต่อกับเส้นอาทิตย์ที่ยาวเส้นอาทิตย์ของเขา ตรงกลางฝ่ามือก็ยาวขึ้นไปแล้วก็เป็นโดมที่เนินอาทิตย์ไปเลยเรียกว่าชีวิตในช่วงหลังไม่ตกต่ำอย่างภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าม้าตีนปลายไปชนะไปสุดเอาตอนช่วงกลางคนขึ้นไป เนี่ยเป็นภาพมือที่น่าศึกษางั้นถ้าท่านเห็นว่า ไอ้มือซ้ายมีเส้นตัดอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งไปตกใจนะ ต้องให้กำลังใจเขา แต่อย่างที่พูดพื้นฐานของเขาก็คือเส้นใจที่ต้นเส้นใจตรงเนินพุธเนินอาทิตย์เป็นเกาะยาวบ่งถึงเรื่องความรักของเขามีแต่เรื่องวุ่นวายสับสนไม่จบสิ้น ตัวนี้แก้กันไม่ได้เพราะเป็นชะตาชีวิตแล้วถ้าขึ้นเส้นใจก็จิตใจเขาจะวุ่นวายในเรื่องความรักวุ่นไม่จบครับ แต่จุดเด่นของเขาก็คือเส้นอาทิตย์ที่ยาวตรงสวยในมือขวานะนี่คือจุดเด่นของเด็กสาวคนนี้ แล้วก็เส้นวาสนาจากด้านล่างขึ้นยาวขึ้นไปทะลุไปถึงเสาบนเนินเสาเลยเรียกว่าชะตาชีวิตเขาช่วงหลังดีหมดเงินทองทรัพย์สินมีพร้อม ครับวันนี้ก็ศึกษากันเท่านี้เนอะ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์สับตะไคร้บีบมะนาวเนอะ